สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่1คันนะครับ เพิ่งล้างทำความสะอาดเสร็จเมื่อวานตอนเย็นๆนะถ่ายคลิปไม่ทันจริงๆคันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่หารถตู้นะฮะไว้แคมปิ้งนะครับหรือว่าเอาไว้รับส่งนักเรียนนะฮะคันนี้สภาพดีน่าใช้นะฮะบอกได้เลยว่าน่าใช้นะครับนะฮะคันนี้นะครับจดทะเบียนจะประมาณปี 2536 นะครับผมนะฮะคันนี้บอดี้ถือว่าได้เดิมดีนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ดีมากนะฮะยางดีสีเส้นยางปี 21 นะฮะดอกยางเหลือๆนะครับนะรถเก่าปีนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแก้มยางสวยทั้งหมดนะฮะบอดี้รถนะฮะก็ บางๆนะฮะมีบางจุดที่เคยโป๊สีบ้างมีบุบลักยิ้มอยู่นะฮะคันนี้นะฮะก็จะมีแหลกหลังคาให้ไปด้วยนะครับมีทั้งเบาะด้วยส่วนนะฮะอธิบายก่อนนะฮะด้านหน้าป้ายทะเบียนเป็นป้ายเขียวนะครับเป็นรถรย3ก็คือเป็นรถ ประเภทบรรทุกนะฮะบรรทุกก็คือจะไม่มีเบาะภายในนะฮะที่เขาจดทะเบียนเป็นป้ายนี้ส่วนถ้าท่านใดที่จะเอาไปวิ่งนักเรียนนะฮะหรือรับจ้างนะฮะก็ต้องไปแจ้งเปลี่ยนประเภทใหม่นะฮะก็จะเป็นป้ายฟ้านะครับผมนะฮะ ก็เบาะมีให้ภายในนะครับนะฮะแต่ไม่ได้ยึดให้อันนี้ต้องไปติดตั้งเอานะครับเพราะว่ารถจดทะเบียนมาเป็นรถ ตู้บรรทุกก็เลยเป็นป้ายเขียวนะครับผมนะฮะถ้าผมก็เข้าใจไม่ผิดจะประมาณนั้นนะครับส่วนรถนะฮะมาดูนะฮะสภาพบางๆนะฮะพวกนี้ยังเป็นสีเดิมอยู่ยังเป็นสีเดิมอยู่สติกเกอร์เดิมของเขานะฮะ ทางด้านล่างก็เดิมนะฮะบางๆนะฮะเห็นเนื้อสีนะฮะแต่ก็จะมีรอยเบียดอยู่นะครับนี่คือบางๆนะฮะฟิล์มไม่สวยนะครับต้องไปติดใหม่ถึงจะสวยนะครับภายในเป็นกระจก manual นะครับผมนะฮะพวงมาลัยเป็นธรรมดาแต่ไม่หนักนะฮะต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถตู้ที่พวงมาลัยธรรมดาแต่ขับง่ายมากนะฮะยังกับ power นะครับผมนะฮะ เล่มพร้อมนะฮะเบาะจะมีฉีกขาดคนขับอยู่นะครับไปซ่อม เปลี่ยนตัวล่างเอานะครับเลขตัวถังเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะ ภายในเดิมๆนะสติกเกอร์เดิมๆทั้งหมดเดิมนะฮะไม่มีชนหนักนะครับรายละเอียดดูเส้นสายง่ายมากนะครับคันนี้สตาร์ทติดง่ายเครื่องยนต์เพราะๆนะครับมาดูที่เล่มเอกสารนะครับคันนี้นะครับ นะฮะมาดูนะฮะตอนแรกเขาก็เป็นประเภทนะครับที่ ตู้นั่ง4ตอนก็คือเป็นรับส่งนักเรียนอยู่นะครับนะฮะแต่ปัจจุบันเขามาเปลี่ยนแปลงเป็นรถตู้บรรทุกนะครับผมนะฮะนี่ครับตู้บรรทุกนะฮะชื่อเราอาจจะไม่ดูชื่อเจ้าของรถนะครับนะเป็นตู้บรรทุกปัจจุบันนะครับเครื่องยนต์2446 ก็คือ 2,500 ซีซีนั่นเองภาษีนะฮะปัจจุบันอยู่ที่ 1,050 บาทนะฮะถ้าเป็นประเภท รับส่งนักเรียนอะไรประมาณน่าจะประมาณ 1,300 นะครับดูจากประวัติเดิมนะครับหน้า 18 คัดคู่มือใหม่กรณีรายการเต็มนะครับผมนะฮะโอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปเท่านั้นนะฮะ เล่มเอกสารพร้อมนะครับผมนะฮะพร้อมๆภายในนี่ครับ นะสวยอยู่นะครับสำหรับรถเก่าประมาณนี้นะครับถ้าเอาไปทำเป็นรถแคมปิ้งนะฮะหรือเอาไปวิ่งงานนะครับ นะคันนี้คุ้มนะฮะก็คือสมมุติว่าเราไปวิ่ง รับงานเดินระบบสายไฟต่างๆนะฮะก็ใส่ของด้านบนได้ใส่บันไดได้อันนี้ ผมว่าดีมากนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ นะฮะยางดีล้อสวยนะครับเป็นล้อลายหยดน้ำนะฮะหลังคาสวยนะครับมีแหลกหลังคาให้นะฮะให้ไปหมดนะฮะ นะรถบางๆนะฝั่งนี้คือยังเป็นสีเดิมทั้งหมดนะฮะ ส่วนด้านท้ายนะครับพวกนี้ก็ยังเป็นสีเดิมแต่ก็จะมีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับในส่วนกระจกนะฮะเจอบ่อยในส่วนรถตู้นะครับผมนะฮะด้านท้ายก็ยังเป็นสีเดิมโรงงานนะครับผมสติกเกอร์ยังเป็นเดิมของเขาอยู่ กันชนล่างก็จะมีรอยบุบบิบนิดหน่อยนะครับผมนะฮะ ยางอะไหล่มีพร้อมนะครับผมนี่ครับผมนะฮะ ช่วงล่างไม่ได้ล้างเลยนะครับ ด้านซ้ายนะครับผมนะฮะพวกนี้ก็ยังเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับสติกเกอร์ก็ยังเป็นเดิมๆของเขาอยู่นะครับแต่มีเบียดอีกแล้วนะครับบุบนะฮะแต่ดูง่ายนะครับดูเห็นสีรองพื้นเลยนะครับนะฮะพวกนี้ยังเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับนะฮะรถจะดูดีหน่อยก็คือมันได้สีเดิมโรงงานนะฮะพวกนี้ยังเป็นสีเดิมสีเดิมสีเดิมทั้งหมดนะครับนี่ยังเป็นสีเดิมสีเดิมเช่นกันนะฮะจะมีชิ้นล่างตรงนี้ที่เคยเก็บมาก็คงมีเบียดบ้างนะฮะแต่ด้านบนน่ะ ดูแล้วสังเกตแล้วน่าจะเป็นสีเดิมครับนะฮะ แต่มีด้านล่างที่อาจจะเก็บแถวนี้นะครับอาจจะเก็บจุดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนภายในมาดูนะฮะ นี่ครับประตูด้านในนะครับล็อกได้ปกติเบาะมีครบนะฮะก็คือมีตัวนี้นะฮะ มันจะเป็น4แถวประมาณ4แถวนะครับผมนะจะมีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งอยู่ ด้านในนะครับผมไม่ได้เอาขึ้นรถนะฮะล้างแล้วก็เลยไม่ได้เอาขึ้น ตัวเล็กน่าจะอยู่ประมาณ ถ้าไม่ใช่ตำแหน่งนี้ก็ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมนะฮะอุปกรณ์ก็คือเก้าอี้จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้นั่งได้9ที่นั่งนะครับผมนะฮะประมาณนั้นนะครับส่วนหลังคาคันนี้สวยนะครับนะฮะ ยังสภาพดีอยู่ไม่ได้หลุดลุ่ยอะไรสักเท่าไหร่นะครับนะฮะมีรางม่านให้แต่ม่านไม่มีนะครับผมแอร์ด้านบนใช้งานไม่ได้นะครับผมนะฮะจะใช้ได้เฉพาะตัวด้านหน้าแอร์หน้าใช้งานได้ตู้หลังใช้งานไม่ได้นะครับก็เอาไปตั้งเพิ่มเอานะครับผมนะฮะ พวกไฟก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับผมนะฮะ ก็ถือว่าสภาพดีนะครับพื้นยังสภาพที่สวยอยู่นะครับเขาก็คือเขาเอาเบาะลงนะฮะก็เลยปูพื้นใหม่นะครับเพื่อใช้ในการขนของทั่วไปนะครับ คอนโซลแก้วมีนะครับผมนะ ก็สภาพดีบอกเลยว่าคันนี้สภาพดีนะครับนะฮะตามที่เห็นมาก็ คันนี้ถือว่าเกรดดีอยู่นะครับในรถรุ่นเก่าๆเป็น20กว่าปีแบบนี้นะครับ แผงประตูสวยมีจอยึดนิดหน่อยน่าจะเป็นเคยใส่ในตัวม่านนะครับผมนะฮะจะเป็นรางม่านยึดนะฮะประมาณนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะ แล้วก็คอนโซลนะฮะคอนโซลก็อาจจะมีซีดบ้างนะฮะมีซีดด้านบนนะครับก็เก็บพ่นสีได้นะครับเก็บพ่นสีได้ นะคอนโซลเก๊ะของไม่มีซีดีไม่มีเครื่องเล่นนะครับ เครื่องยนต์นะครับจุดสำคัญนะฮะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2L นะครับรหัส 2L คือ 2,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์เดิมๆของเขานะครับผมนะฮะ NA ไม่มีเทอร์โบนะครับปั๊มดีมากสำหรับคันนี้นะครับระบบระบายความร้อนดีเครื่องยนต์ดีสตาร์ทติดง่ายเครื่องไม่เคกนะครับผมนะฮะดูแลรักษาที่สำคัญก็คือในเรื่องของน้ำมันเครื่องกับตัวสายพานเราลิ้นเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะหรือสายพาน timing นะฮะอย่าให้มีปัญหานะครับระบบแอร์ใช้งานได้นะฮะแอร์ตัวนี้ก็จะ จ่ายระบบแอร์อยู่ในตัวด้านหน้านะครับผมอาจจะไม่ได้ไปด้านบนนะครับ เพจนะฮะเพจเดิมนะครับผมนะเพจเดิมๆนี่อันนี้หลุดนะฮะ เพจเดิมหมุดหลุดนะฮะหมุดขาดนะฮะ แต่อยู่ในตำแหน่งเดิมนะฮะหมุดเดิมเพจเดิมของเขาเองนะฮะเลขเพจมาดูได้เลยแต่ตัวนี้หลุดไปนะครับน่าจะเก่าพอสมควรนะครับ นะ แบตเตอรี่ได้เป็นตัวอามาลอนนะครับผมนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ นะแต่ตัวล็อกนี้ไม่มีหายไปแล้วนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็พวกนี้ก็เส้นสายเดิมทั้งหมดนะครับนะจะมีแค่ด้านหน้าเคยทำสีอยู่นะฮะดูสังเกตจะเป็น รอยกระดาษทรายอยู่ก็คือทำสีมาแล้วการปัดน้ำฝนมีอันเดียวอีกอันนึงน่าจะใช้งานไม่ได้หรือเปล่านะครับนะอ๋อดูแล้วนะครับน่าจะแกนหักนะฮะ ก็เลยไม่ได้ใช้ส่วนด้านหน้านะครับก็เป็นไฟใหญ่สวยๆแบบนี้แล้วนะครับผมนะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวพาลองขับด้วยนะครับคันนี้นะฮะ รถบางๆเดิมๆนะฮะสภาพที่ไม่สาดแล้วสาดอีกมีคันนี้แหละนะครับนะฮะตามที่เห็นส่วนมากจะสาดแล้วสาดอีกโป๊หนาแล้วหนาอีกผุแล้วผุอีกนะครับแต่คันนี้ก็คือนะฮะ บอดี้เขาสวยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เขาดีมากนะฮะสตาร์ทชึ่งเดียวนะครับเผาหัวครั้งเดียวติดเลยนะครับ นะดูกำลังเครื่องยนต์นะครับ นะฮะนี่ครับเครื่องยนต์ดียังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับเอาไปเปลี่ยนของเหลวนะครับก็คือผมแนะนำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายไล่ใหม่ทั้งหมดนับหนึ่งใหม่นะครับใช้งานยาวๆดูเรื่องระบบน้ำอย่าให้ขาดนะครับดูเรื่องของพัดลมตีปั๊มนะฮะอย่าให้มีปัญหานะครับผมนะฮะ ส่วนระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์นะครับ นะฮะ หม้อน้ำของพวกโตโยต้าพวกรถตู้ก็จะเป็นคอพัดแบบนี้นะครับนี่ครับระบบน้ำนะฮะ ปั๊มน้ำดีนะครับผมไหลเวียนดีน้ำไม่ดันนะครับผมนะฮะ ก็ขาดเพียงแค่น้ำยาไปเติมน้ำยาเองนะครับผมนะฮะไปไล่เติมระบบน้ำยาดีๆส่วนปั๊มนะฮะดูกำลังปั๊มนะฮะดูผมเร่งนะฮะ นะฮะปั๊มดีนะฮะปั๊มลักษณะที่สตาร์ทครั้งเดียวติดนะฮะแล้วไม่เดินหอบนะฮะเวลาเราเบิ้ล เราอยู่กลับมานิ่งนะฮะก็คือสภาพที่ปั๊มเต็มร้อยนะครับผมนะฮะแล้วก็เวลาเร่งก็มาเร็วนะครับ นะฮะไม่มีควันนะควันไม่ดำไม่ไหลนะครับผมนะฮะตรวจตรอผ่านแน่นอนนะครับ นะฮะ ส่วนพัดลมตีปั๊มแรงนะครับผมนะ ลมแรงใช้งานได้ดีก็คือดูดระบายความร้อนได้ดีเท่านั้นนะครับ นอกนั้นเครื่องยนต์นะครับนะไม่ได้มีตำหนิข้อตำหนิอะไรข้อตำหนิแค่ฝาครอบวาล์วไม่สวยเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าอยากสวยก็แกะเอาไปพ่นเอาสวยๆนะครับผมนะฮะส่วนมากไมตี้จะเจอปัญหานี้บ่อยแล้วก็อาการเบียดเสียดสีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แอร์ใช้งานได้หรือเปล่านะครับแอร์เปิดดูนะฮะแอร์หน้าคอมจับนะฮะดูสังเกตหน้าคอมนะฮะทำงานแอร์เย็นนะครับผมนะฮะแอร์เย็นปกตินะครับไม่มีปัญหาเรื่องระบบแอร์นะครับอาจจะมีจุดช่วยรอบนะฮะเวลาเปิดแอร์เครื่องจะเดินเบาเกินไปถ้าไม่ตั้งรอบรวมก็ไปแก้ไขในระบบ ช่วยรอบนะแต่ว่าระบบรุ่นเก่านะฮะสังเกตดูจะไม่มีตัวช่วย ระบบรอบแอร์นะครับอย่างเช่นเวลาเราเปิดแอร์ มันจะมีกวนาช่วยนะครับนะที่จะเตะเร่งรอบนะถ้างั้นก็ ไปตั้งรอบเพิ่มนิดนึงนะฮะเนี่ยปิดแอร์นะครับอันนี้เราปิดแอร์นะครับ รอบประมาณนี้เพิ่มได้สมมติเราเพิ่มนิดนึงนะฮะ เพิ่มประมาณนี้นะครับสมมติเราเพิ่มประมาณนี้แล้วเราเปิดแอร์ นะครับ นี่ครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นิ่งๆพอดีแล้วก็เผื่อในการออกตัวรถด้วยนะครับผมนะฮะ ก็จะไม่หอบเกินไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรานะครับก็จะนะฮะพาลองขับนะทีนี้ นะฮะ ขอ ล็อกนะฮะที่เปิด นี้ก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพาลองขับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าหาอยู่คันนี้ผมว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับน่าใช้นะครับบอกเลยว่าน่าใช้ นะฮะ ก็เล่มพร้อมนะครับเอกสารพร้อมภาษีไม่ขาดนะครับนะฮะถ้าไปรับส่งนักเรียนก็ไปเปลี่ยนประเภทเอานะครับผมนะฮะติดตั้งเบาะเข้าไปแล้วก็ไปแจ้งโอนเปลี่ยนประเภทเอานะครับ นี่ครับภาษี68มิถุนายนนะครับผมนะฮะ ร่องกระจกด้านบนสวยนะครับหลังคาสวยนะครับไม่ผุนะครับ เครื่องยนต์นี่นิ่งเรียบนะฮะเดินเรียบนะฮะ ส่วนราคาคันนี้นะครับก็อยู่ที่ราคา 76,000 บาทนะครับนะฮะขอขายในราคาที่สภาพแบบนี้นะครับนะฮะ รถสภาพสวยหน่อยก็ เราก็ซื้อแพงหน่อยนะครับกำไร 4-5,000 ก็เอานะครับผมนะฮะก็อยู่ที่ราคา 76,000 บาทนะครับผม แอร์เย็นนะฮะก็จะมีที่จะต้องไปแก้ไขก็คือไมค์ความเร็วไม่ขึ้นนะฮะอันนี้ไปน่าจะเป็นระบบสายหรือว่าไม่มั่นใจว่าเป็นสายเหมือนไมตี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็น เซ็นเซอร์ที่เกียร์นะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆจะเป็นพวก เซ็นเซอร์หรืออะไรสักอย่างเขาเรียกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือเป็นมอเตอร์ที่เกียร์นะครับ จับรอบ นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับส่วนนั้นผมก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับนะฮะ ความร้อนใช้งานได้นะครับน้ำมันใช้งานได้นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับก็เกียร์นะฮะเกียร์มันพวกนี้มันเป็นเกียร์สายนะครับมันก็จะไม่ได้แน่นปึ๊กเหมือนเกียร์ที่ ผ่านลงไปหาเกียร์เลยนะครับ นะฮะแล้วก็มันเก่าด้วยนะครับแต่เกียร์ใช้งานได้ดีทุกเกียร์นะครับว่าเกียร์1เกียร์2 3 4 5รวมทั้งเกียร์ถอยปกติทุกเกียร์นะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของเกียร์นะครับเกียร์เข้าง่ายเข้าดีนะครับไม่ดีดนะฮะผมนะฮะ แอร์เย็นนะฮะส่วนแอร์นะครับก็นะฮะก็จะมีม่านด้านหลังให้ นะฮะเพื่อไม่ให้มันไปด้านหลังเดี๋ยวแอร์จะไม่ตัดระบบนะฮะก็คือเราจะรับเฉพาะตัวที่ ห้องคนขับเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะ อ่ะนะฮะนี่ครับสัญญาณไฟก็ขึ้นอยู่เขาก็ต่อมาให้อยู่นะครับว่านี่คือเปิดแอร์อยู่นะถ้าปิดไฟก็จะดับ ก็ยังโอเคนะครับบางคันเคยขายแอร์ก็ไม่มีนะครับ power ก็หนักมากนะไม่มี power หนักแต่คันนี้เบานะครับ นะฮะเนี่ยเบานะครับผมนะฮะหมุนมือเดียวได้อยู่นะครับมือนึงผมถือกล้องนะครับผมนะฮะ โดยเฉพาะมีการขยับตัวนิดนึงนะฮะเบา อ่ะโอเคนะฮะอันนี้เสียงปล่อยคลัตช์นะฮะ จะฝืดๆนิดๆเสียงคลัตช์ก็เดี๋ยวหล่อลื่นในตัวแกนมันให้นะครับ นี่เกียร์1แล้วก็เกียร์2นะฮะ นี่พวงมาลัยพอ เราออกตัวแล้วหมุนง่ายนะครับผมนี่เกียร์3นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราข้ามทางก่อนนะครับ ขับขี่แบบทั่วไปก่อนนะครับให้ดูชิวๆก่อน อันนี้เป็นเสียงคลัตช์นะฮะแล้วฝืดนิดๆเดี๋ยวหล่อลื่นจระบีให้นะครับนะฮะ เนี่ยความเร็วจะไม่ขึ้นนะฮะก็เอาไปแก้ไขเอา นะฮะ ก็โอ้สับเกียร์ผิดนะฮะ อ้าวนะฮะนี่เกียร์4อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับผมลองพาซัดขึ้นเนินตรงนี้นะครับผมนะฮะ นะก็ขับคนเดียวถ่ายคนเดียวก็จะ ยุ่งยากๆนิดหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะการขับรถตู้ผมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ นะรอยูเทิร์นด้านหลังก็มีรถ เดี๋ยวยูเทิร์นด้านหน้าดีกว่านะครับเสียวๆตูดยังไงไม่รู้นะครับนะฮะแถวนี้เป็นหน้าบริษัทด้วยแล้วก็เป็นจุดกลับรถที่ไม่มีทางเบี่ยงให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับรถตรงแยกดีกว่าเขาจะได้รู้ว่าเหมือนเราจะเลี้ยวนะครับ ขอกลับที่เกียร์2แล้วกันนะครับ เนี่ยครับรถเยอะบรรทุกก็เยอะนะครับ มือเดียวด้วยไม่ใช่พวงมาลัย power นะครับ แต่ก็ขับมือเดียวก็พอดึงได้หมุนได้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราซัดดูนะครับ นี่เกียร์2นะฮะ นี่เกียร์3นะครับผมนะวิ่งขึ้นเนินนะฮะเนินนิดๆนะครับผมนะฮะ ความเร็วมันดูไม่รู้นะครับเพราะ ว่าไม่มันไม่ขึ้นนะครับก็เลยไม่รู้แต่ความเร็วประมาณที่ผมขี่อยู่ประมาณ70นะฮะ70 80นะฮะ ก็ถึงเต็นท์ต้องมี100ขึ้นนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เหยียบประมาณ 80% นะฮะยังเหยียบได้อีกอยู่ ประมาณนี้นะครับถอนคันเร่งเลยกว่านะครับไม่อยากตัดหน้ามอเตอร์ไซค์เดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวเขาจะว่านะครับ นะฮะหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้บอกเลยว่าถ้าท่านหารถตู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นเอาไปประเภทรับส่งนักเรียนหรือเอาไปวิ่งงานนะครับผมนะฮะคันนี้คุ้มนะฮะคุ้มบอกเลยว่าคุ้มไม่ได้แก้ไขอะไรมากมายไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะมากมายไม่ได้ปั้นมากมายนะฮะคันนี้จริงๆซื้อไปก็ใช้ได้เลยนะครับเปลี่ยนของเหลวเอาแล้วก็เปลี่ยนใช้งานได้เลยนะครับแต่ถ้าเน้นสวยเอาไปทำรถไว้เที่ยวไว้อะไรก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะฮะ อันนี้นะฮะเดี๋ยวขอจอดก่อนนะฮะ นะฮะก็หมุนมือเดียวนะครับผมไม่ได้หมุน2มือนะมือนึงจับ พวงมาลัยอยู่นะครับขับง่ายจริงๆนะฮะ โอ้ก็เบาจริงๆนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่ในเรื่องของพวงมาลัยธรรมดานะครับ นะฮะตำแหน่งก็จริงๆตำแหน่งล้อที่จะหมุนก็หนักมากเพราะมีเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ตำแหน่งน้ำหนักคนด้วย เดี๋ยว แบบ โอเคนะครับถึงแล้วเดี๋ยวผมพาลงดูด้านล่างนะฮะโยกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวมันจะชิดทางเข้าเกินไป โอ้ยลืมดูนะฮะว่ารถตู้นะฮะ ก็เสียวเสียวตูดเหมือนกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างนะครับผมนะฮะ ลืมดูนะฮะว่าเป็นรถตู้เดี๋ยวจะชน นะฮะ ไม่ชนนะฮะเพราะมันมีหลุมฝั่งนั้นพอดีนะฮะส่วนตำหนิมีนิดหน่อยเพิ่มเติมนะครับ เอาไปในราคา 76,000 บาทนะครับขออภัยด้วย 76,000 บาทแหลกไม่ถอดนะครับ เครื่องดีขับดีแอร์เย็นนะครับผมนะไฟหน้าด้านหน้ากระจังหน้าสวยๆแบบนี้เล่มพร้อมโอนเก้าอี้มีครบนะฮะอีกตัวหนึ่งอยู่นั่นนะฮะอีกตัวหนึ่งจะนอนอยู่ด้านล่างนะฮะไม่ใช่ไอ้ที่เป็นคู่อันเป็นคู่นั้นเป็นของไซโคนนะครับนอนอยู่อีกตัวหนึ่งนะฮะ เรามีพร้อมนะครับครบเลยก็หาอยู่ไม่ผิดหวังนะฮะ 76,000 บาทสนใจโทรเบอร์ 0982744279 0982744279 Line ID 0944754441 นะครับนะก็จะขึ้นว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับนะฮะติดต่อมาได้นะฮะ 76,000 บาทนะฮะสนใจติดต่อมาได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ